มันมีล็อกคอด้วย ควันท่วมเลย
ไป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 
อยู่ตรงนั้นเต็มเลยตรงนั้นเต็มเลยตรงฮ
โดนมาเต็ม
อยู่นี่อยู่นี่
อครับ อยู่ตรงฮอเขาอยู่ตรงฮอกัน
อ่าเห็นไหม
เอาเอาเอา
หมากัด
จะหมาโง่ไปทำให้พี่น้ำ
ตัวไม่สีขาว
ทำให้พี่น้ำฉันดูแย่
อุ้ยระเบิดระวัง
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โต๊ะล่วง
ได้ไปตัวหนึ่ง เออมันมันมันแต่งตัวเหมือนบอทไหนไม่สีขาว
แล้วทำไมยิงยิงแค่กูล่ะพี่ก๊อฟพี่ตีอยู่ใกล้กว่ากูอีกไม่ยิงล่ะ
เออ
ยังไงวะเนี่ย เข้าไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ไม่เจ็บเลย
รอครับต้นเกม
อันนี้ก็คนชื่อเต้เต้ย
Watch out. K nine.
คนนั่นน่ะ
นี่
Airdrop has been delivered.
โอ้หมา ไปยิงหมาเมื่อกี้ โหลดหมดแล้วโหลดหมดแล้ว
The safe zone is collapsing.
โหลดหายนะครับ
พี่โอ๊ตขอขอ ตังค์ขอตังค์หน่อย
Watch out.
พี่พี่โอ๊ต
K nine unit incoming.
อ่ะที่บ้านไม่มีเหรอ
นี่ครับ
นี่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 
Heads up, soldier.
ให้หมดแล้ว
It's time for a
นี่นี่นี่ นี่
ออกไหม
fire sale.
เอา
เฮ้ยโหลดโหลดข้างหน้าหายพี่ก๊อฟพี่
พันเดียว
อืมอืมเขาอยู่
นี่มามาอยู่
พันเดียว
เขาอยู่
เขาอยู่
พอ
เขาอยู่ที่โหลดตัวแม่ชีนั่นแหละ
แล้วก็มาซื้อข้างหน้าเอา
ฝุ่นมันน้อย
ก๊อฟโดดไปดูดิพี่บอดเป้า
ผล
บอสบอสอะไรเนี่ยผมบอกแล้วบอส
นี่
เป้เป้
ไฮเทค ก็ใครมาเอาตังค์ตรงนี้ครับนี่
เอารถถังรถถัง
ตังค์อยู่นี่นะครับ
เขาขี่รถถัง ใช่ครับ
มาแล้วนะต้องโหลด
เขาขี่รถถังแล้วนะครับ รถถังอยู่ตรงรถเลย
อืม
รถเข้าอีก
มามาตังค์ที่ผมก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งตังค์ไว้นี่นะ
รถเข้าอยู่ใต้เนินนะ
ก๊อปไปดูไอ้พี่คือบอทเป้า
ไม่มีคนวิ่งตามหลังมา อีกอันนั้น
The safe zone is
น่ะบอท
บอทบอทปล่อยโดน
collapsing.
บอทขี่รถถังอยู่หน้าพิธี
บอทปล่อยโดน
บอทขี่รถถัง
บอท
ตีอุ้งนู้นตี
เห็นแล้วพี่ยิงไม่โดนอยู่เนี่ยพี่ ผมประเด็นคือผมยิงไม่โดน เอ้ายิงไม่ โดนจริงนะ
Airdrop has been delivered.
โอ้ยอุ้ยพี่พี่ถังนี่หว่า พี่ถังเขารอแล้วพี่ถัง หายไปแล้ว โดนไปร้อยห้าสิบหายไปเลย
กินเอาสิกูสาหยิบตะไนยิงฮอมาโอ้ยไม่คุ้มเลย
หลัง ประเด็น
อันนี้คนอันนี้คน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมั้ง
นี่มีคนอยู่วิ่งอยู่ตรงถนน
Down to the last five teams.
ไฟที่โอ้ยสไนสองสไนสอง
ขนมไทย
โบ๊ะ โบ๊ะเดียว หมดแล้วมั้ง ตี
ออกไปไหนแล้วอ่ะ
Buy station is currently unavailable.
หมดแล้วแหละ
ตัวเมื่อกี้น่าจะยังเกิดได้นะครับตัวที่ชื่อเอ็ม มัตี้อะไร
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่เขาลูกนี้ นี่เอามาไงวะเนี่ย นั่นแหละอยู่เขาลูกนั้นอยู่เขา ลูกนั้น
Cluster strike incoming.
ตายไปแล้ว
เห็นไหมครับน่าโผล่หัว
Target locked. Airdrop.
โดนเลย <laughs> ไม่โดนเลยเหรอ
เฮ้ยเนี่ยวางแถบอยู่อ๋ออยู่นู่นอยู่หินก้อนนู้นครับ
ข้างหลังเท้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหนีไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีไปเพื่อนเฮ้ยหนีไปหนีไป
พี่หายหายหาย
โดดแล้วพี่โดดแล้วครับโดดแล้ว
โดดเลยครับโดดเลยโดดเลย อยู่ที่โหลดนั่นแหละวิ่งแล้วนะ เดี๋ยว
สโนเข้าข้างหลังด้วยพี่
โอเคครับ
สไนสไนพี่สไนสไน sniper sniper
อยู่หลัง
ตรงไหนพี่สไนด์ตรงไหน
ทิศนี้พี่ทิศนี้
บนหินใช่ไหม
โอ้ขับรถไปแล้ว
ครับพี่แถวอัปเกรดนะพี่
Airdrop incoming.
โน่พี่ทิศหนึ่งเจ็ดสามพี่
อ่าล่วง
Watch out. K nine unit incoming.
ปากอะไรไม่ต้องปาก
นี่ไงสไนด์เหรอ
สวยพี่สวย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 
Airdrop has been delivered. Time for a fire sale.
เอาดาวดวง
อืมนิดเดียว
เอา
ตัวเดียวครับ อยู่หลังรถหลังรถบัสนะ
ตายแล้วพี่ตายแล้วผมยิงแล้ว
โอเค ฝากซื้อเกินหน่อยนะครับ สามพันห้า เดี๋ยวผมแถมให้สามหมื่นห้า
เน่
อยู่แค่อัปเกรดพอดีพี่
เปล่าพี่กล่องตรงนั้นเยอะผมยังไม่ได้เก็บตังค์เขาเลย <laughs> พี่ไปเก็บกันเลย มีตัวนี่ว่า
อยู่ในบ้านเลย
<laughs> หัวว่าแล้วเชียว
Collapsing. Airdrop.
อ่าพอดีเลยอ่ะผมซื้อให้รอบนึงอ่ะ
ไปพี่ซื้อใหม่ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่ตรงนั้นมีตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวที่ชื่อ
พอดีเลยอ่ะ
power นั่นแหละเขามากับตี้ แอล ซี ดี อ่ะ
พี่มีเก็บตังค์ก่อนพี่เดี๋ยวซื้ออีกทีนึงครับ
Airdrop has been delivered.
<laughs> โอ้ยลงไปเจอคน
เนี่ยพี่เหลือเขียวมาอีกพี่ตายได้หลายรอบพี่
ไอ้พี่ตรงนี้มันมีคนไงมันมาซ้อนผมตีสักคนเนี่ย เออมันมีคนไง
ไปแล้วไปพี่ไปแล้ว
พี่ลงใหม่พี่ลงใหม่
ไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้ว โอเค
เข้าพี่ก๊อฟ
มันต้องอย่างนี้สิ จับหลังแม่งเลย จะมองเลือกของนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวสวยพี่ สวยงาม
Skill chip ready for upgrade.
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง กี้ยิงใช่ไหมเมื่อกี้ยิงใช่ไหมเกือบตาย
ตัวนี้แหละพี่พี่ก๊อฟ
คนโยนระเบิด
The safe zone is collapsing.
ระเบิดผม
อยู่ข้างบนเปล่า กระตุก
อ๋อ
นี่นะผมนะผมนี่
อ่าเรียบร้อย <laughs> เขาปิวเลย <laughs> ศพปิวเลย
เอ็ม สิบสาม มันเป็นกระบอกเดียวที่ทำได้นะ
ศพปิวเลยอะ
เอ็ม สิบสาม อ่ะ เวลามันระเบิดอ่ะ
ปิวเลยอะ